สวัสดีครับ นักเรียนชั้นอนุบาลสามแล้วก็ท่านผู้ปกครองของนักเรียนชั้นอนุบาลสามนะครับ ก่อนอื่น ครูต้องขอแนะนำตัวก่อนเลยเลยกันนะครับ เพราะว่าเป็นครั้งแรกสำหรับครูมาสอนวิชาภาษาอังกฤษของระดับอนุบาลนะครับ ครูชื่อครูศักดิ์ชัยแซ่ลิมครับ หรือว่าชื่อเล่นว่าครูเบอร์ดี้ครับ สอนนักเรียนอนุบาลหนึ่งอนุบาลสองและก็อนุบาลสามครับ วันนี้จะมาสอนวิชาภาษาอังกฤษ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกันครับ เรื่องที่หนึ่งครับ greeting greeting แปลว่าคำทักทายครับ ซึ่งของอนุบาลสามจะเรียนหนังสือเล่มนี้ครับเทอมนะครับอ่าอันนี้คือเล่มนี้ก่อนนะครับ เล่มสีม่วงครับ เล่มสวยๆเลยนะครับคำศัพท์คำที่หนึ่งที่เกี่ยวกับการทักทายนะครับ เราไปดูกันเลยครับ ว้าวคำที่หนึ่ง good morning good morning คำที่สองครับผมคำว่า hi hi คำที่สามคำว่า hello hello เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าคำศัพท์เกี่ยวกับการทักทายเนี่ยเราสามารถพูดกับใครครับ เป็นพื้นฐานเลยนะครับ อย่างเช่นคำที่หนึ่งครับคำว่า good morning แปลว่า สวัสดีตอนเช้าครับ เราสามารถพูดกับคุณครูได้นะครับ โดยพูดว่า good morning teacher good morning teacher สวัสดีตอนเช้าคุณครูครับ ส่วนคำว่า hello hello แอบคำว่า hello เราสามารถพูดกับเพื่อนได้ครับ อย่างเช่น hello Alex อ่าอันนี้นะครับคำนี้ครับ hi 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 John hi John อันนั้นคือเป็นคำศัพท์คำทักทายพื้นฐานครับ ต่อไปเราไปเรียนเรื่องต่อไปกันเลยนะครับ ก็คือคำศัพท์ในภาษาอังกฤษอ่าซึ่งจะมีทั้งหมด ห้า ตัวครับ เราไปดูกันเลยครับว่าคำศัพท์เนี่ยมีคำว่าอะไรบ้าง A E I O U อักษรคำศัพท์ อักษรสระในภาษาอังกฤษจะมี ห้า ตัวครับ A E I O U เอเดี๋ยวเราไปดูคำศัพท์ในภาพกันนะครับว่าจะมีคำศัพท์คำว่าอะไรบ้าง ที่ขึ้นต้นด้วย A ครับอ่า A ant A ant E elephant E elephant I iguana iguana O owl O owl U unicorn U unicorn จบไปแล้วนะครับสำหรับสระในภาษาอังกฤษมี ห้า ตัวนะครับ อย่าลืมครับเด็กๆ A E I O U A E I O U ต่อไปครับเรื่องที่ สาม ที่เราจะเรียนวันนี้นะครับ เรื่องเกี่ยวกับ numbers numbers เรารู้กันแล้วใช่ไหมครับว่า number เนี่ยมันแปลว่าอะไรครับแอวิวอ่าคำที่หนึ่งครับ one one two two three three four four five five six six seven seven eight eight nine nine แล้วก็สุดท้ายครับ ten อันนั้นก็คือสระในภาษาตัวเลขในภาษาอังกฤษครับหนึ่งถึงสิบ one two three four five six seven eight nine ten one two three four five six seven eight nine ten ครูเชื่อว่าเด็กๆสามารถนับกันได้ใช่ไหมครับหนึ่งถึงสิบ ซึ่งมัน easy มากเลยครับสำหรับนักเรียนอนุบาลสามใช่ไหมครับ แต่ก่อนจะจากกันนะครับวันนี้ครูจะมีคำศัพท์ง่ายๆ แถมอีกสองคำครับผมเอ่อเราต้องรู้จักกันนี้ใช่ไหมครับ เพราะบางคนก็นั่งกันอยู่ใช่ไหมครับติ้วอ่าคำว่า van van อ่าเราน่าจะรู้จักกันใช่ไหมครับคำนี้อีกหนึ่งคำครับ car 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 สองคำครับ van car โอเค จบกันไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราไปดูการบ้านเลยนะกันครับ ว่าจะมีการบ้านในหนังหนังสือเนี่ยอะไรกันบ้างครับ ไปดูกันเลย การบ้านของครูครับ ครูจะสั่งการบ้านของเราทั้งหมด ห้า หน้าครับ หน้าที่ หนึ่ง ระบายสีและเขียนคำตามรอยประครับ หน้าที่ หนึ่ง หน้าที่ สอง ครับ หน้าที่ สาม หน้าที่ สี่ แล้วก็หน้าที่ ห้า ครับผม ก็คือให้เราเขียนตามเส้นรอยประ หนึ่งถึงห้า ครับ เด็กๆลืมกันยังครับว่า หนึ่งถึงห้า ภาษาอังกฤษพูดว่าอะไรบ้างเมื่อกี้ one two three four five one two three four five โอเคนะครับ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการสอนวันนี้ เดี๋ยวครูจะมาทบทวนกันหนึ่งรอบว่าวันนี้ครูได้สอนเรื่องอะไรกันบ้างครับ เรื่องที่หนึ่งก็คือคำคำเกี่ยวกับการทักทายครับ เดี๋ยวพูดง่ายว่า greeting เรื่องที่สองที่ครูสอนไปเมื่อกี้ก็คือสระในภาษาอังกฤษ A E I O U แล้วก็เรื่องที่สามครับที่ครูสอนไปก็คือ numbers numbers ถึงแปลว่าตัวเลขนะครับหนึ่งถึงสิบ one two three four five six seven eight nine ten โอเคครับ น่าจะเข้าใจกันไหมครับ แล้วก็อย่าลืมทำการบ้านของครูกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้อนุบาลสามครูก็ขอจบการสอนออนไลน์ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ Goodbye.